งานเกษียณอายุราชการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโนนสูง ผู้เกษียณอายุราชการ นางเต็มดวงสารพันธ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ประวัติการรับราชการ ปีพ.ศ. 2538 ถึง 2543 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโนนแดง ปีพ.ศ. 2544 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอขามสแกแสง ปีพ.ศ. 2545 ถึง 2554 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมา ปีพ.ศ. 2555 ถึง 2562 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครราชสีมา ปีพ.ศ. 2563 ถึง 2567 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโนนสูง รวมอายุราชการ 29 ปี 8 เดือน
ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ
เจ้านายเอาสักใบไหมคะ
ไม่
โอ้ย เจ้านายเอาสักใบเลยค่ะ ถ้ายังฝันก็บอกเด้อเดี๋ยวฉันจะมาขายให้ซื้อก็ฉันน่ะดวงดีนะโง่เฮงไปไม่ถูก
ไม่แน่นะพี่ปุ๊
อืม
ไม่แน่นะพี่ เยี่ยม